สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับ
อยู่กับจีจี้ค่ะ
เอยนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สยามพารากอนค่ะ
สยามพารากอนใช่ค่ะ เรามาทำเรามาทำอะไร
วันนี้ วันนี้เราพาทุกคนนะคะ มาดูจุดต่างๆของสยามนะคะ มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
เพราะ
ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันคริสต์มาสใช่ไหมเออแล้วก็มาถ่ายรูปลงกันสวยๆอะไรอย่างงี้
คริสต์มาสด้วยใช่ แบบคนเยอะมาก
เยอะจริงอาจจะเป็นปลากระป๋องแหละ
ดู คนเยอะจริงๆ
จริง
และที่สำคัญสูงๆทั้งนั้นเลย
ใช
เว่ลาคุยก็ต้องอยู่อย่างนี้นะคะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าไป
ใช่เราไปดูจุดถ่ายรูปกัน
ไปตรงไหน ตรงนี้ก็จะเป็นสไมลี่คนเยอะแล้ววันนี้พี่เอ๋ยก็มากับชุด
สีแดง
นี่สีแดงด้วย ซึ่งไม่เข้ากันเท่าไหร่นะคะสองคน <laughs> เราไปดูตรงไหน คนจะค่อนข้างเยอะมาก แน่นมากๆวัยรุ่นสยามก็คือสวยทุกคนหล่อ
จริง จริงมาก
มีโฟมด้วย
อ้าว
กล้องเด้อ อืม
อืม
เยอะแยะหมดเลยตรงนู้นก็จะมีเวทีด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเอยกับจีจี้นะคะ ขอตัวไปหาจุดถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
บาย ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อุโมงค์ของสยามแล้วก็คือ ทุกคน จริงๆมันมีข้างบนอีกนะ แต่ว่าเราเดินลงมาแล้ว คือแบบ คนเยอะมากก็คือ ลมกันถ่ายรูปแล้ว เราพาไปดูข้างล่างดีกว่า คนเยอะมาก แล้วเขาก็ลุมกันถ่ายรูปแล้ว อืม ตอนนี้แล้วก็กำลังจะไปที่
เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้เวิลด์เทรดเซ็นทรัลเวิลด์
เวิร์เทดหรือเปล่านะ
อะไรวะ
พารากอน
เห็นไหม
อ๋อ โอเคเซ็นทรัลเวิลด์
เออ
<laughs> นี่แล้วก็อยู่ในอุโมงค์
ใช่ อุโมงค์ไฟสวยมากเมื่อกี้เราเพิ่งไปถ่ายรูปกันมาใช่ไหม
ใช่สวยมาก คน ใช่ โห
คนเยอะมาก
ไฟ <laughs> คนเยอะจริง
อุ้ยมืดเลย
วิมืดเลย
มืดเลย
จะไป
อันนาวาอะไร
คือคน อุ้ย
เกือบชนหัวเลย
คนถ่ายรูปเต็ม ก็ต้องเดินไปเรื่อยๆ ใช่ไหม
ใช่
น่าจะใช่แหละ
เขาก็ตามมา
โทษนะคะ คนถ่ายรูปเต็มเลย
เจงคนเยอะมาก เยอะตั้งแต่เมื่อกี้ละ
นี่ทุกคนผ่านนี้แบบต้องก้มนะแต่หนูไม่ต้องก้มเลย หนู <laughs> หนูเดินผ่านมาแบบง่ายๆเลย โอ้
นี่นะคะสุดอุโมงค์แล้ว
ใช่อึ๊บนี่สุดแล้ว ต่อไปก็คือ่
ใช
ทางออกแล้ว
ใช่
มีน้ำตกด้วย
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์กันดีกว่าค่ะ
จ้าตอนนี้เราก็ได้ซื้อหมวกมาเป็นพ็อปใหม่แล้วนะคะอุ้ยหน้ามืดนี่ส่วนพี่เอยเขาก็มีหูวางอยู่แล้ว
ไม่ติด
เราก็ได้พ็อปใหม่มาเหมือนกัน น่ารักไหม รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับหมวกเลย
โอ๊ยปิดปิดผมหมดเลยข้างหน้าไม่มีผมเลยเหมือนหัวเถิก